เขียนชื่อลงน้ำเกลือได้ผลจริงไหม เผยคำสอนโบราณหลายคนเข้าใจผิด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน3วัน7วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นมีประโยคหนึ่งที่เคยได้ยินจากพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านได้พูดเบาๆค่ะ แต่กลับดังก้องอยู่ในใจมาจนถึงทุกวันนี้ ว่าสิ่งที่มนุษย์ค้นหานอกตัวนั้นล้วนเป็นสิ่งเดียวกันกับที่หายไปจากข้างในค่ะ แล้วท่านก็หยุดเหมือนกำลังชวนให้เรามองลึกลงไปกว่าที่เคยมองนะคะ ฉันเองก็เคยนั่งเงียบๆนะคะ แล้วก็ถามตัวเองว่าทำไมคนยุคนี้ถึงรู้สึกหลงทางง่ายจัง แค่คำพูดเล็กๆ แค่ความหวังบางอย่าง หรือว่าเรื่องราวพิสดารแนวความเชื่อ ก็ทำให้คนพร้อมที่จะเชื่อตามโดยทันที เหมือนสิ่งเหล่านั้นสามารถที่จะเติมเต็มความว่างเปล่าในใจได้ ไม่นานมานี้มีคนจำนวนมากค่ะ พูดถึงความเชื่อหนึ่งนะคะ ที่ว่าเขียนชื่อตัวเองลงในน้ำเกลือ พร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งที่ปรารถนาจะถูกดึงดูดเข้ามาหา เหมือนว่าเป็นมนต์บางอย่างที่มีพลังบันดาล ชีวิตให้เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ฉันเชื่อว่าหลายคนนะคะก็เคยได้ยินมาแล้วก็ได้เห็นมานะคะ เคยอ่านตามโซเชียลแล้วก็อดถามในใจนะคะไม่ได้ว่าจริงหรือที่การเขียนชื่อลงในน้ำเกลือจะเปลี่ยนโชคชะตาได้ ถ้าไม่ใช่มันทำงานอย่างไร ถ้าไม่ใช่แล้วทำไมคนจำนวนหนึ่งเชื่อว่าได้ผลแท้จริง แล้วมนุษย์เรากำลังตามหาอะไรอยู่กันแน่ เรากำลังมองหาปาฏิหาริย์จากภายนอก หรือเรากำลังเรียกร้องให้ใครบางคนมาช่วยพาชีวิตของเรานั้น ให้หลุดพ้นจากความเหนื่อยความกลัว ความไม่มั่นคงที่ฝังลึกอยู่ในใจ เพราะถ้ามองลึกลงไปจริงๆนะคะ ทุกความเชื่อที่ถูกสร้างขึ้นเกือบทั้งหมดล้วนมีจุดกำเนิดจากความอยากให้ทุกอย่างดีขึ้นทั้งนั้น และบางครั้งฉันก็แอบที่จะคิดในใจไม่ได้นะคะว่า มนุษย์เราไม่ได้ต้องการพลังวิเศษอะไรเลย เราแค่ต้องการรู้สึกว่าเรามีพลังงานบางอย่างอยู่ในตัวเอง แต่ในทางพระธรรมพระพุทธเจ้านะคะกลับสอนต่างออกไปมาก พระองค์ไม่เคยให้มนุษย์ไปยึดถือพิธีกรรมลึกลับ ไม่เคยให้ไปหวังผลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก พระองค์กลับพาเราหันกลับมามองสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แต่ตั้งแต่เกิดค่ะ สิ่งที่ทรงพลังที่สุดและง่ายที่สุด แต่กลับเป็นสิ่งที่มนุษย์มองเข้ามาตลอดนะคะ นั่นก็คือจิตใจที่ตั้งมั่น จิตที่บริสุทธิ์ จิตที่ไม่ถูกครอบงำ ด้วยความอยากความกลัวและความคาดหวัง คือพลังที่ทำให้มนุษย์เปลี่ยนชีวิตได้จริง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพิธีกรรมใดๆค่ะ วันนี้เราจะค่อยๆพูดถึงเรื่องนี้ไปด้วยกันอย่างช้าๆนะคะ ละเอียดและลึกซึ้งพอที่จะทำให้คุณนั้น เห็นว่าความลับที่มนุษย์ตามหาภายนอก จริงๆแล้วอยู่ในตัวของเราทุกคนค่ะ ตั้งแต่ต้นลองนึกภาพตัวเองในห้องที่เงียบสนิท ไม่มีใครไม่มีเสียงใคร ไม่มีความวุ่นวาย มีเพียงคุณกับตัวเอง คุณจะค่อยๆวางมือ วางความคิด วางความคาดหวัง แล้วถามในใจเบาๆนะคะว่า ฉันกำลังตามหาอะไร คำถามนี้ถ้าตอบลึกๆ มักไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ความรัก ไม่ใช่โชคลาภ แต่คือความสบาย ความมั่นคง และความรู้สึกว่าชีวิตควบคุมล่าได้ และนั่นเองค่ะ คือสิ่งที่นำพาผู้คนไปสู่ความเชื่อในเรื่องของน้ำเกลือ และการเขียนชื่อตอนที่ฉันยังเริ่มค้นหาข้อมูลในเรื่องนี้นะคะ ฉันก็ได้พบว่าความเชื่อโบราณที่หลายประเทศที่มีพิธีกรรมคล้ายๆกัน แต่แก่นแท้ที่แท้จริงของพิธีกรรมเหล่านั้น ไม่ได้อยู่ที่น้ำเกลือ ไม่ได้อยู่ที่ตัวหนังสือ ไม่ได้อยู่ที่เกลือเม็ดเล็กๆ ซึ่งเป็นแค่สัญลักษณ์นะคะ แต่กลับอยู่ที่ความตั้งใจและจิตที่มุ่งมั่นต่างหาก ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าอธิบายชัดค่ะว่า จิตคือผู้สร้างเหตุ จิตคือพลังที่กำหนดทิศทาง ชีวิตไม่ใช่น้ำเกลือนะคะ ไม่ใช่กระดาษ ไม่ใช่พิธีกรรมใดๆ พระองค์ยังตรัสไว้อีกนะคะว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมเป็นไปเพื่อที่ประโยชน์สูงสุดค่ะ และจิตที่เศร้าหมองย่อมนำไปสู่ ความทุกข์ไม่รู้จบ นี่ต่างหากค่ะคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันได้คิด เพราะไปสนใจสิ่งภายนอกมากกว่าแก่นอินข้างในนะคะ หลายครั้งเวลาที่ฉันนั้นได้คุยกับใครสักคนเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องแบบนี้ ฉันสังเกตว่าพลังที่เขาคิดว่าน้ำเกลือมีแท้จริง แล้วคือความมั่นใจที่เกิดขึ้นภายในตัวเขาเอง ตอนที่เขาเขียนชื่อของตนเองเข้ามามองในน้ำเกลือนะคะ ตอนที่เขาเชื่อว่ามันจะ พลั้งนั้น ไม่ได้มาจากน้ำเกลือนะคะ แต่มาจากจิตที่กำลังตั้งมั่น ความปรารถนาอย่างแน่วแน่ต่างหาก และเมื่อจิตแน่วแน่การกระทำก็จะเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนการเลือกใช้ชีวิต เปลี่ยนความสม่ำเสมอ เปลี่ยนผลลัพธ์ชีวิต เปลี่ยนไปตาม นี่คือเหตุและผลที่แท้จริงค่ะ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์จากน้ำเกลือ ฉันอยากจะชวนให้คุณลองมองเรื่องนี้ผ่านสายตาของคนที่กำลังหลงทาง คนที่เหนื่อยมากกว่าใคร คนที่รู้สึกว่าชีวิตไม่ได้เป็นดั่งใจมานาน อยากที่จะมีอะไรสักอย่างให้จับต้อง การอะไรสักอย่าง ที่จะต้องให้ได้รู้สึกว่าตนเองยังมีพลัง ยังมีหงส์ยังมีโอกาส ที่จะเริ่มต้นใหม่ ความเชื่อเรื่องน้ำเกลือจึงทำให้เขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างๆเขา เป็นเหมือนตัวช่วย เป็นเหมือนคำสัญญานะคะว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ถ้าถามว่าจริงหรือไม่ ว่าการเขียนชื่อลงในน้ำเกลือจะให้ความสมหวัง ฉันอยากจะชวนให้คุณค่อยๆมองอย่างมีเหตุผลก่อนนะคะว่าความหวังที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากน้ำ ไม่ได้เกิดจากตัวหนังสือ แต่เกิดจากจิตใจที่ได้รับการฝึกต่างหาก พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยจิต ซึ่งหมายความว่าหากจิตอ่อนแอ สิ่งใดก็อ่อนแอตาม หากจิตหวั่นไหว ชีวิตก็หวั่นไหวตาม แต่หากจิตตั้งมั่นชัดเจนกล้าหาญและมั่นคง เส้นทางชีวิตก็จะชัดเจนตามไปด้วย ลองคิดดีๆนะคะว่า เวลาที่คุณตั้งใจหรือว่าตั้งจิตอธิษฐานในพิธีต่างๆแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นภายในใจของคุณในตอนนั้นคืออะไร มันคือความตั้งใจ ความศรัทธา ความกล้าจะหวัง และนั่นเองค่ะ คือพลังที่กำลังเปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่น้ำเกลือที่อยู่ตรงหน้า แม้คำสอนโบราณที่บอกให้เขียนชื่อลงในน้ำ ก็ทำขึ้นเพื่อที่จะช่วยให้คนมารวมสมาธิ มารวมจิตให้อยู่กับความตั้งใจของตนเองสักครู่นะคะ เพื่อให้ใจที่ฟุ้งซ่านสงบลง และพลังแห่งการขอจึงเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น เมื่อเห็นภาพตรงนี้เราจะเริ่มเข้าใจนะคะว่า พิธีกรรมไม่ใช่สิ่งวิเศษ มันเป็นแค่เครื่องมือ แต่พลังที่แท้จริงอยู่ในจิตของเราอยู่แล้วตั้งแต่แรก ความจริงข้อหนึ่งนะคะ ที่ฉันอยากจะชวนให้คุณนั้นได้มองลึกก็คือคนที่เรามักจะเชื่อสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีที่พึ่ง แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตาม เพราะในใจลึกๆของมนุษย์ทุกคนมีพื้นที่ที่ว่างที่อยากจะถูกเติมเต็มค่ะ พื้นที่ที่โหยหาความมั่นคง ความมั่นใจ ความรู้สึกว่าตนเองควบคุมชีวิตได้ ความรู้สึกว่าตนเองมีค่าหรือว่ามีความหวัง มีพลังที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา และพิธีน้ำเกลือก็กลายเป็นเครื่องมือหนึ่งค่ะ ที่ทำให้คนรู้สึกแบบนั้นได้ แต่ถ้ามองด้วยปัญญาตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือเมื่อจิตแน่วแน่ ก็ย่อมดึงดูดการกระทำที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราหวัง ผลลัพธ์จึงค่อยๆปรากฏขึ้นตามที่เราหวังค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าน้ำเกลือมีอำนาจ แต่เพราะว่าจิตมีพลังเปลี่ยนโลกภายในของเราให้เข้มแข็งขึ้นเท่านั้นเองค่ะ ฉันอยากให้คุณลองคิดถึงภาพนี้นะคะ ลองนึกถึงภาพคนที่เดินหลงอยู่ในป่าไม่รู้ทางจะไปไหน มองไปก็มีแต่ต้นไม้ที่เต็มไปหมดเลย เขากลัวเขาเหนื่อยเขาท้อและไม่มั่นใจว่าจะหาทางออกได้ไหม แต่ถ้าเขาจุดไฟเล็กๆขึ้นมาแค่ดวงเดียวค่ะ ความมืดรอบตัวก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาจะเริ่มเห็นเส้นทางที่มีต้นไม้ เห็นทางเดิน และเริ่มรู้สึกว่าเขาต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างไร ไฟดวงเล็กๆนั้นอาจจะไม่ได้ทำให้ทุกอย่างสว่างทันที แต่มันทำให้เขาเริ่มเดินได้ พิธีน้ำเกลือก็เหมือนไฟดวงเล็กๆ ที่ทำให้ใจของคนบางคนเริ่มมีความหวัง แต่ถ้าคนคนนั้นไม่ได้เดินต่อนะคะ ไฟก็ไม่มีความหมาย แต่ถ้าคนคนนั้นเริ่มก้าว เริ่มใช้ปัญญาใช้สติใช้ความเพียร ไฟในใจจะค่อยๆสว่างขึ้น เรื่อยๆจนกลายเป็นไฟที่นำทางจริงๆค่ะ นี่คือความแตกต่างระหว่างพลังจิตกับพลังพิธีกรรม ในตอนนี้เราจะยังไม่ไปถึงตัวอย่างจริงนะคะ หรือว่าเรื่องเล่า แต่อยากที่จะปูพื้นฐานให้ชัดเจนก่อนว่า การหวังผลจากพิธีกรรมไม่ใช่เรื่องผิด แต่จะผิดก็ต่อเมื่อเราไปหลงคิดว่าพิธีคือผู้กำหนดชีวิตเรา ทั้งที่จริงๆแล้ว จิตต่างหากที่กำหนดทุกอย่างถ้าวันนี้คุณกำลังสนใจพิธีน้ำเกลือ กำลังอยากจะลองทำหรือเคยทำแล้วก็รู้สึกเหมือนมันได้ผล ฉันอยากจะชวนให้คุณตั้งคำถามง่ายๆกับตัวเองว่า สิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นคือพิธีกรรม หรือจิตที่เริ่มตั้งมั่นของคุณกันแน่ เพราะเมื่อคุณเห็นความจริงนี้ คุณจะไม่ต้องวิ่งหาพลังวิเศษจากภายนอกอีกต่อไป คุณจะรู้สึกว่าพลังที่แท้จริงอยู่ในตัวของคุณ และคุณสามารถดึงมันออกมาได้ทุกเมื่อ แม้จะไม่มีน้ำเกลือสักหยดก็ตาม และนี่คือจุดเริ่มต้นของตอนที่1ค่ะ จุดเริ่มต้นของการเปิดเผยความจริงว่าพิธีน้ำเกลือที่ผู้คนเชื่อกันไม่ได้สำคัญค่ะ เพราะพิธีแต่ว่าสำคัญเพราะว่ามันพาให้เรานั้นกลับมาดูจิตของตัวเอง ความลับจึงไม่ได้อยู่ที่น้ำแต่อยู่ที่คุณเสมอ ในตอนนี้อยากจะพาคุณค่อยๆเดินลึกลงไปในใจมนุษย์นะคะ ผ่านเรื่องเล่าผ่านตัวอย่างจริง ที่จะทำให้เห็นว่าการทำพิธีการเขียนชื่อลงในน้ำเกลือ หรือแม้แต่ว่าการอธิษฐานเพียงอย่างเดียว อาจไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงค่ะ แต่สิ่งที่อยู่ข้างในต่างหากนะคะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตได้อย่างลึกซึ้งจำไว้นะคะว่า ครั้งหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งมาคุยกับ เธอ เธอชื่อว่าแก้มค่ะ เป็นคนที่มีความหวังในชีวิต แต่กลับรู้สึกว่าทุกอย่างที่ทำเหมือนกับติดกำแพง เธอพยายามทำงานหนัก พยายามที่จะเปลี่ยนตัวเอง พยายามทำดี แต่ชีวิตกลับไม่เหลียวมองอะไรเลย เธอมองสักทีนะคะ วันหนึ่งเธอเจอคลิปเกี่ยวกับพิธีน้ำเกลือค่ะ เธอรู้สึกว่ามันเป็นความหวังใหม่ในช่วงเวลาที่เธอท้อแท้ เธอเขียนชื่อตัวเองลงในน้ำเกลือ ตั้งใจว่าจะขอให้ชีวิตดีขึ้น ขอให้โชคเปิด ขอให้มีคนยื่นโอกาสให้สักครั้ง เธอทำทุกคืนเป็นเวลา 7 วันเต็มค่ะ ถามเธอว่าแล้วอะไรที่เปลี่ยนไป หลังจากนั้นเธอเงียบไปสักพักก่อนที่จะตอบนะคะว่า สิ่งแรกที่เปลี่ยนไม่ใช่แค่โชคชะตาค่ะ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่โอกาส แต่มันคือความรู้สึกในใจของเธอ เธอบอกว่าอยู่ดีๆ เธอรู้สึกมั่นใจขึ้น รู้สึกว่าควบคุมชีวิตได้มากขึ้น รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำอะไรบางอย่างเพื่ออนาคตตัวเอง แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ทำให้เธอเริ่มขยับชีวิตทีละนิด เธอเริ่มกล้าส่งงานสมัครงานมากขึ้น เริ่มกล้าพูดความคิดเห็นของตัวเองกับหัวหน้า เริ่มกล้าออกไปหาความรู้ใหม่ๆ และไม่นานนักค่ะ เธอได้รับโอกาสได้งานใหม่ที่เหมาะสมกับเธอมากขึ้น ฉันถามเธอต่อนะคะว่าคิดว่าชีวิตดีขึ้นเพราะว่าน้ำเกลือหรือไม่ เธอยิ้มแล้วก็ตอบช้าๆว่าค่ะ ตอนแรกเธอคิดแบบนั้น เธอรู้สึกว่าพิธีให้พลังงานบางอย่าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอนั่งคิดและก็สังเกตชีวิตตัวเอง เธอพบว่าความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เกิดขึ้นในใจเธอเองค่ะ ไม่ใช่เพราะน้ำเกลือ แต่เพราะช่วงเวลาที่เธอทำพิธีนั้น เธอได้ตั้งใจจริง ได้โฟกัสกับการจัดระเบียบความคิด ได้สร้างความหวังขึ้นใหม่ในตัวเอง นั่นต่างหากก็คือพลังที่ได้พาเธอเดินไปข้างหน้าค่ะ ฟังแล้วเงียบไปพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าความจริงที่เธอพบ มันตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้ามาก พระองค์สอนว่าพิธีกรรมไม่ใช่ผู้ให้ แต่จิตที่ตั้งมั่นต่างหาก หากผู้ให้ผลจิตที่มีพลัง จะทำให้มนุษย์เลือกลงมือทำสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้นค่ะ เหมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำอย่างถูกจังหวะ มันย่อมเติบโตไปสู่ทิศทางที่ดีเองค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าเป็นเรื่องของผู้ชายชื่อทิม เขาเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของลี้ลับอย่างมากค่ะ เขารู้สึกว่าชีวิตของตัวเองติดขัดมาตลอด ล้มเหลวในงาน รักพัง เพื่อนหาย เงินหมด เขาเล่าว่าเหมือนชีวิตถูกปิดกั้นไม่ให้เดินไปทางไหน จนวันหนึ่งเขาได้ลองทำตามพิธีโบราณที่บอกว่าให้น้ำเกลือบริสุทธิ์ละลายน้ำ แล้วเขียนชื่อตัวเองลงในนั้น เพื่อใช้ชำระเสนียดและก็เปิดทางเพื่อที่จะได้ชีวิตใหม่นะคะ คืนแรกที่เขาทำรู้สึกเหมือนตัวเองได้หยุดคิด ได้อยู่กับความเงียบ เขาเพ่งมองน้ำในถ้วยเล็กๆ แล้วค่อยๆ เขียนชื่อตัวเองช้าๆ จนใจสงบอย่างประหลาดค่ะ และทันใดนั้น เขารู้สึกเหมือนว่ากำลังเผชิญหน้ากับตัวเอง เขาเห็นความกลัวความเสียใจความผิดหวังที่เขาแบกมานาน เหมือนมันค่อยๆลอยขึ้นมาให้เขามองเห็นชัดเจนค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขารู้สึกว่าตัวเองซื่อสัตย์กับความจริงของชีวิต หลังจากวันนั้นเขาเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม เขาเริ่มตื่นเช้า เริ่มจัดห้องให้เรียบร้อย เขาเริ่มดูแลสุขภาพ เขาเริ่มตั้งเป้าหมายและเริ่มลงมือทำอย่างจริงจัง ที่สำคัญที่สุดเขาเริ่มให้กับอภัยตัวเอง เริ่มเปิดใจรับสิ่งดีๆจากคนรอบข้างมากขึ้น ความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากน้ำเกลือแต่เกิดจากจิตของเขาที่เริ่มปล่อยสิ่งเก่าๆออกไป แล้วก็เปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่เข้ามา ฉันถามเขาว่าคิดว่าพิธีทำให้ชีวิตเปลี่ยน เขาตอบว่าพิธีทำหน้าที่แค่หนึ่งอย่าง ก็คือทำให้เขาหยุดและมองเข้าไปในใจของตัวเอง แต่สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเขาก็คือการที่เขาได้เริ่มมองความจริงอย่างตรงไปตรงมา เขาได้เริ่มลงมือทำเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง เขาไม่ใช่คนใหม่ค่ะ เพราะพิธีแต่เพราะว่าเขาเริ่มเป็นตัวของตัวเอง ใช้ชีวิตตัวเองอีกครั้ง คุณลองสังเกตไหมคะว่าคนที่รู้สึกว่าพิธีแบบนี้ได้ผลส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะว่ามีอำนาจลึกลับค่ะ แต่เพราะพวกเขาเริ่มกลับมาควบคุมชีวิต เริ่มกลับมาตั้งจิต เริ่มกลับมาดูแลความรู้สึกของตัวเอง เริ่มกลับมาดูแลความคิดของตัวเอง และนี่คือสาระที่พระพุทธเจ้าต้องการสอนมนุษย์มาตลอด คือให้วนกลับมาที่จิต เพราะว่าจิตคือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตที่ตั้งมั่นย่อมนำไปสู่ความสำเร็จ และจิตที่หลงผิดย่อมนำไปสู่ความทุกข์ ในคำสอนเรื่องมรรคและอริยสัจสี่ พระองค์อธิบายอย่างละเอียดค่ะว่า ทุกความเปลี่ยนแปลงเริ่มจากจิตไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอก ไม่ใช่คนอื่นและไม่ใช่พิธีกรรม ที่เราอาจจะเพิ่งรู้จักไม่นานนะคะ แต่ตอนนี้อยากจะชวนให้คุณลองคิดถึงตัวเองในวันที่หมดหนทาง ลองนึกถึงคืนที่คุณนั่งอยู่คนเดียวในห้องที่มืดเงียบ ความคิดฟุ้งซ่าน ความกลัว ความคาดหวัง ความเหนื่อยล้า ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะให้มีอะไรบางอย่าง ช่วยดึงคุณขึ้นมาค่ะ คุณรู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในบ่อโคลนนะคะของชีวิต แล้วต้องการมือที่จับขึ้นมา ความเชื่อแบบน้ำเกลือจึงทำให้คุณรู้สึกว่ามีมือบางมือนะคะมาดึงเขาขึ้นที่จริงแล้ว มือคู่นั้นก็คือมือของเราเองค่ะ เขียนชื่อลงในน้ำเกลือทำให้เขาหยุดทำให้เขาโฟกัสทำให้เขามีเวลาอยู่กับความหวังอยู่กับตัวเองทำให้เขากล้าที่จะขอทำให้เขานั้นกล้าที่จะฝันค่ะ และนั่นก็คือจังหวะที่จิตเริ่มทำงาน เริ่มจัดระเบียบความคิดริเริ่ม ความคิดอย่างมีระบบ ความคิดขึ้นมานะคะ คิดเหตุผล เริ่มกลับมามองหาทางใหม่ สุดท้ายผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจึงกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตแทนค่ะ พิธีที่เขาคิดว่าเป็นต้นเหตุเรื่องราวยังไม่จบ อยากจะพาคุณไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างของหญิงสูงวัยที่ชื่อบังออนค่ะ เธอเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัดมานานหลายสิบปี เธอเล่าว่าเมื่อก่อนนั้นเธอเหนื่อยกับชีวิตอย่างมากนะคะทำดีแค่ไหนก็เหมือนโชคไม่เข้าข้างเธอ เธอเห็นคนอื่นที่เขาขายของนะคะ ขายดิบขายดี แต่ของตัวเองกลับไม่ดีนัก เธอเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของพิธีกรรมพอสมควรค่ะ จนวันหนึ่งนะคะ มีคนมาบอกให้เธอลองทำพิธีน้ำเกลือ เธอจึงลองเขียนชื่อลงในน้ำค่ะ แล้วก็อธิษฐาน ขอให้ขายดีขึ้น ขอให้โชคเข้ามาในชีวิตบ้าง ฉันถามว่าแล้วเกิดอะไรขึ้น เธอยิ้มแล้วตอบนะคะว่า ทุกอย่างดีขึ้นจริง เธอบอกว่าหลังจากทำพิธี เธอเริ่มรู้สึกสดชื่น เริ่มรู้สึกว่ามีแรงอยากจะทำงานมากขึ้น เธอเริ่มเปลี่ยนวิธีนะคะ จัดร้าน เริ่มพูดจาอ่อนโยนกับลูกค้ามากขึ้น เริ่มยิ้มมากขึ้น และผลลัพธ์ก็คือ ลูกค้าเริ่มเข้ามามากขึ้นค่ะจริงๆ เธออยากจะเชื่อนะคะว่าพิธีได้ผล แต่เมื่อเราคุยลึกลงไปนะคะ เธอก็หัวเราะ และก็พูดพร้อมกันนะคะว่า ตอนนี้เธอรู้แล้วว่ามันไม่ใช่น้ำเกลือที่ทำให้ขายดีค่ะ แต่เป็นตัวเธอเองนะคะ ที่วันที่เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังเริ่มใหม่ เธอจึงปรับวิธีคิด ปรับวิธีขาย ปรับวิธีพูด และพลังดีๆเหล่านั้นค่ะ ได้สะท้อนออกมาผ่านตัวเธอ จนลูกค้าสัมผัสได้นะคะตอนที่เธอพูดประโยคนั้น ฉันนั่งเงียบไปพักหนึ่งค่ะ เพราะความจริงที่เธอพบมันตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้ามาก พระองค์สอนว่าพิธีไม่ใช่ผู้ให้ผล แต่จิตที่ตั้งมั่นต่างหากคือผู้ให้ผล จิตที่มีพลังจะทำให้มนุษย์เลือกลงมือทำสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้น เหมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำอย่างถูกจังหวะ มันย่อมเติบโตไปสู่ทิศทางที่ดีเองค่ะ ตอนนี้ขอพาคุณเข้าสู่ช่วงที่ลึกกว่าเดิมนะคะ ช่วงบทของบทเรียนที่สรุปจากเรื่องทั้งหมด เรามาถึงประเด็นสำคัญที่ว่าทำไมพิธีน้ำเกลือ ถึงทำให้บางคนรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น และทำไมบางคนนะคะทำแล้วยังเหมือนเดิม พระพุทธเจ้าสอนว่าการเปลี่ยนชีวิต เริ่มต้นจากเหตุไม่ใช่ผลค่ะ เหตุก็คือจิตที่ถูกปรับถูกตั้งอย่างถูกต้อง ผลจึงเป็นความสำเร็จความเจริญความมั่นคง และความสงบ ถ้าคุณทำพิธีด้วยจิตที่หวังพึ่งอิทธิฤทธิ์ค่ะ จิตจะอ่อนแอ ถ้าคุณทำด้วยจิตที่พร้อมเริ่มต้นใหม่ จิตจะเข้มแข็งขึ้น นั่นคือความแตกต่างค่ะ หลายคนเข้าใจผิดนะคะว่าพลังภายนอกคือสิ่งที่กำหนดโชคชะตา แต่พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนค่ะว่า สิ่งที่กำหนดชีวิตของมนุษย์ก็คือกรรม และกรรมก็คือเจตนาของจิตในทุกการกระทำ ทุกครั้งที่คุณคิดดี คุณกำลังก่อกรรมดี ทุกครั้งที่คุณทำอย่างตั้งใจ คุณกำลังก่อกรรมดี ทุกครั้งที่คุณมีสติ คุณกำลังก่อกรรมดี และสิ่งเหล่านี้ต่างหากค่ะ ที่เป็นเส้นเปิดทางชีวิตไม่ใช่น้ำเกลือ ไม่ใช่กระดาษ ไม่ใช่ตัวอักษร การเขียนชื่อลงในน้ำเกลือจะได้ผลหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่พิธีนะคะ แต่อยู่ที่คุณทำมันด้วยจิตแบบไหน ถ้าจิตฟุ้งซ่าน ไม่มีสมาธิทำไป เพราะอยากลัดทาง ผลย่อมไม่เกิดค่ะ แต่ถ้าจิตนิ่ง พอมีสติ พอมีสมาธิ สติพอเปิดใจ พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ผลย่อมเกิด เพราะว่าจิตเป็นผู้สร้างค่ะ ไม่ใช่น้ำที่คุณใช้ บางคนถามนะคะว่าถ้าพิธีไม่มีพลังวิเศษ และคนที่ทำแล้วชีวิตดีขึ้นคืออะไร ตอบว่าเพราะพิธีทำให้เขาเชื่อในตัวเองมากขึ้นค่ะ เชื่อว่าตัวเองควบคุมชีวิตได้ เชื่อว่าตัวเองเริ่มต้นใหม่ได้ ความเชื่อนี้เองคือพลังยิ่งกว่าเวทมนต์ใด เพราะมันเป็นพลังจากจิตที่เป็นอิสระ ไม่ใช่จิตที่พึ่งสิ่งนอกตัว พระพุทธเจ้าสอนว่าโลกภายนอกเปลี่ยนยาก แต่โลกภายในเปลี่ยนได้ทันที ถ้าคุณเริ่มจากภายใน ทุกสิ่งภายนอกจะเปลี่ยนไปตาม ไม่ใช่ด้วยเวทมนต์นะคะ แต่ด้วยเหตุและผลของจิตที่ฝึกมาอย่างดี ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้ว อยากจะชวนให้คุณหลับตาเบาๆ แล้วหายใจเข้าออกช้าๆ ลองคิดถึงชีวิตของตัวเอง ลองนึกถึงสิ่งที่คุณกำลังติดอยู่ ลองคิดถึงสิ่งที่คุณอยากให้ดีขึ้น ลองคิดถึงความหวังที่คุณยังไม่กล้าจับ ลองคิดถึงประตูที่คุณอยากเปิด แต่ยังลังเลนะคะ ถ้าคุณเคยคิดจะทำพิธีน้ำเกลือ ถ้าคุณเคยเชื่อมั่นว่ามันอาจจะช่วยคุณได้ หรือว่าถ้าคุณเคยทำมันมาแล้ว สิ่งที่ฉันอยากจะมอบให้ก็คือความเข้าใจ ว่าพิธีนั้นไม่ใช่คำตอบค่ะ แต่เป็นเพียงสิ่งที่นำทางให้คุณมองเข้ามาในใจของคุณ สิ่งที่สร้างปาฏิหาริย์ก็คือจิตที่ตั้งมั่นต่างหากนะคะ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า จิตเป็นใหญ่จิตเป็นประธานจิตเป็นทุกอย่าง ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ต้องรอน้ำเกลือ ไม่ต้องรอพิธี ไม่ต้องรอวันพิเศษใดๆ แต่คุณเริ่มตั้งจิตเบาๆตอนนี้ว่า จะเริ่มทำสิ่งดีๆเพื่อชีวิตตัวเอง และลงมือทำทีละก้าว คุณกำลังสร้างพลังที่ไม่มีพิธีใดเทียบได้ อยากให้คุณเชื่อในสิ่งหนึ่งนะคะว่าชีวิตไม่ได้ต้องการสิ่งวิเศษค่ะ มันต้องการแค่ใจที่มั่นคง ใจที่กล้าเริ่มต้น ใจที่ไม่ท้อแท้จะเดินช้าและใจที่พร้อมจะให้อภัยตัวเอง เมื่อพลาดเพราะเมื่อคุณมีจิตเช่นนี้ ชีวิตจะค่อยๆเปิดออกเหมือนดอกไม้ที่บานตามเวลา ไม่เร็วกว่าไม่ช้ากว่า แต่บานในจังหวะที่งดงาม สุดท้ายที่สุดนี้นะคะ อยากจะชวนคุณกลับมาที่คำถามพื้นฐาน คุณอยากให้ชีวิตที่พึ่งจริงหรือ ถ้าคำตอบก็คือใช่จงเริ่มต้นจากจิตของคุณ เพราะจิตก็คือผู้สร้างทุกอย่าง จิตคือผู้กำหนดเส้นทาง จิตคือผู้เปิดประตูแห่งโชค และเมื่อจิตของคุณถูกฝึกอย่างดี แม้ไม่มีพิธีไม่มีน้ำเกลือไม่มีตัวหนังสือ คุณก็สามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ ด้วยพลังของตัวคุณเอง ปิดตาลงอีกครั้งและบอกกับตัวเองเบาๆนะคะว่า วันนี้ฉันพร้อมเริ่มต้นใหม่ พร้อมสร้างชีวิตด้วยมือของตัวเอง พร้อมเดินด้วยจิตที่เข้มแข็ง พร้อมก้าวไปอย่างสงบ นี่ต่างหากค่ะ คือปาฏิหาริย์ที่แท้จริงไม่ใช่ปาฏิหาริย์จากน้ำเกลือ แต่คือปาฏิหาริย์จากจิตของคุณเอง มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ